สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารกับสุขภาพใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าในเรื่องของความเครียดหรือความวิตกกังวลต่างๆนะครับ มาดูว่าอาหารเนี่ยมันสามารถส่งผลยังไงได้บ้างกับอารมณ์ความเครียดความวิตกกังวลของเรานะครับ ก็จริงๆสไลด์เนี่ยมันมาจากว่าอาทิตย์ที่แล้วได้มีโอกาสพูดที่ Center of Excellence in Learning and Teaching ที่ Tufts นะครับที่เรียนป.เอกอยู่ตอนเนี้ยเขาให้ทำ lunch seminar แบบรวดเร็วนะครับ ก็เลยได้เลคเชอร์ 15 นาทีจบนะครับ พูดเลยว่าเป็นเลคเชอร์ที่ไวมากนะครับ แต่ว่าหลังจากที่บรรยายไปเนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มั้ง ก็เลยคิดว่าอัดเป็นวิดีโอแล้วเก็บไว้บน channel YouTube ของตัวเองดีกว่านะครับ ก็เกริ่นไว้ก่อนว่าถ้าชอบใจก็รบกวนกดไลค์นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์กับทุกคนอื่น เพื่อนๆรอบข้างก็รบกวนกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่า channel นี้โอเค ตามต่อได้ก็รบกวนกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรที่สงสัยเพิ่มเติม หรือมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการกับสุขภาพที่อยากถามอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนนะครับ อยากจะให้ใช้เวลาสัก 10-15 วินาทีนะครับ ลองคิดดูว่ามีอาหารอะไรบ้างที่แบบเราชอบกินเวลาเครียด จะเป็นอาหารหรือเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับ ลองดู แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราทำนายถูกไหมนะครับ ก็ด้วยความเป็นนักกำหนดอาหารครับ เรามักจะพูดคุยกับชาวบ้านชาวช่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยมักจะโหยหาอาหารที่ถ้าไม่ไขมันสูงก็ต้องมีน้ำตาลสูง หรือไม่ก็พลังงานสูงอะไรประมาณนี้นะครับตั้งก็บอกว่าตั้งแต่เป็นนักกำหนดอาหารไหมไม่เคยเจอใครที่บอกว่าแบบอุ้ยเครียดจังเลยอ่ะแบบรู้สึกอยากกินกะหล่ำปีมากเลยอะไรเงี้ยหรือแบบอุ้ยเครียดจังเลยอ่ะอยากกินต้มไชเท้าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราจะไม่ค่อยเห็นอย่างนั้นใช่ไหมครับส่วนใหญ่เราเห็นว่าเวลาคนเครียดกันก็มักจะไปโกยโกยเอาอาหารที่พลังงานสูงๆมากินใช่ไหมครับทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยมันยังไม่ได้ถูก adapt มามากขนาดนั้นจากยุคก่อนที่สมัยเราเข้าป่าล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองนึกดูว่าสมัยเข้าป่าล่าสัตว์เนี้ยช่วงเวลาที่เราจะไปล่าเสือหรือไปล่าสิงโตหรือไปล่าสัตว์เอามากินเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเกิดความเครียดแน่ๆใช่ไหมครับทั้งเครียดทั้งร่างกายและเครียดทั้งจิตใจเนี่ยเพราะฉะนั้นร่างกายก็จำเป็นต้องเตรียมพร้อมตัวร่างกายเองเพื่อให้สามารถจะตอบสนองกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันโผล่มาได้อย่างรวดเร็วเช่นล่าเนื้อล่าเสือล่าแบบล่าวัวอยู่ดีๆมีสิงโตกระโจนเข้ามาเงี้ยเราก็ต้องแบบ มีการตอบสนองให้ทันใช่ไหมครับร่างกายก็ต้องมีพลังงานพอที่จะไปป้อนให้กล้ามเนื้อให้กับระบบประสาทและแล้วแต่ที่มันจะ reflect ได้รวดเร็วและหลีกหนีปัญหาหรือหลีกหนีอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วตรงนี้แหละที่มันเป็นมรดกจาก แบบคนสมัยก่อนๆยุคเข้าป่าล่าสัตว์ที่ยังตกทอดมาสู่ปัจจุบันนี้นะครับนั่นก็ทำให้เวลาเราเครียดถึงแม้เราจะไม่ได้ต้องล่าสิงโตล่าเสือกันแล้วนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเกิดความเครียดไอ้ความรู้สึกอยากกินหรืออยากได้อาหารพลังงานสูงๆมาเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นสำหรับร่างกายเรานะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของในภาพแผนภาพอันนี้ที่โชว์ให้ดูนะครับว่าที่บอกไปก็คือในส่วนของสุขภาพใจหรือ mental health เนี่ยมันสามารถส่งผลต่อการกินได้อย่างไรนะครับทีนี้การกินก็สามารถส่งผลต่อสุขภาพกายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรก็ตัวอย่างที่เราเห็นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วแหละถ้าเรากินอาหารพลังงานสูงๆมากๆแล้วเราขาดการออกกำลังกายก็มีแนวโน้มที่เราจะเกิดปัญหาน้ำหนักเกินใช่ไหมครับหรือถ้าเรากินอาหารที่มีแบบน้ำตาลสูงมากๆร่วมกับไม่ได้ออกกำลังกายและกินอาหารพลังงานสูงๆด้วยก็มีโอกาสเกิดโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเรากินอาหารที่มีไขมันสูงมากๆจนทำให้ระดับไขมันในเลือดเราผิดปกติก็มีโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดใช่ไหมครับตรงส่วนนี้คิดว่าหลายๆคนรู้อยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันก็มีอีกส่วนหนึ่งคือแล้วอาหารมันสามารถส่งผลต่อสุขภาพใจได้ไหมวันนี้แหละเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแบบรวบยอดภายใน1สไลด์นะครับ และนี่ก็คือสไลด์สรุปรวบยอดที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังจริงๆเขาบอกว่างานวิจัยเกี่ยวกับอาหารกับสุขภาพใจเนี่ยมันยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วเพราะว่าคนเราเนี่ยก็คือเหมือนกับงานวิจัยหลังๆเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพจิตหรือเราจะใช้ผมชอบใช้คำว่าสุขภาพใจมากกว่าเพราะมันดูแบบมันดูซอฟต์กว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะมี งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแต่โดยภาพรวมก็ยังค่อนข้างน้อยแหละถ้าพูดตรงๆแต่มันก็มีบางประเด็นที่เราสามารถจะ เอามาเล่าให้ฟังได้นะครับประเด็นแรกก็คือเราพบว่าอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง glycemic index สูงเนี่ยก็เช่นพวกอาหารที่แบบแป้งที่ผ่านการขัดสีแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมักจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดอาการที่มันเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าได้มากขึ้นเขาก็พบว่า ทฤษฎีหนึ่งที่อธิบายไอ้ปรากฏการณ์นี้ก็คือการกินอาหารที่เป็นแบบมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงๆเนี่ยก็คืออาหารที่แบบเป็นพวกแบบแป้งข้าวแป้งที่มันขัดสีแล้วหรือน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันสวิงขึ้นสวิงลงได้อย่างรวดเร็วและไอ้การสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการ หลั่งของฮอร์โมนที่มันเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดไม่ว่าจะเป็นคอร์ติซอลหรือว่าอะดรีนาลีนได้ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้มันก็อาจจะอย่างที่บอกชื่อมันคือฮอร์โมนเครียดใช่ไหมครับมันก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดความหิวความวิตกกังวลอะไรประมาณนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่ถ้าเรามอง ย้อนกลับมาไม่ได้ดูแค่อาหารเพียงแค่แบบแต่ละชนิดแต่เราดูภาพรวมของแบบแผนอาหารหรือว่า dietary pattern นะครับเราพบว่าแบบแผนอาหารที่เราเรียกว่า Mediterranean diet หรือว่าอาหารแบบ Mediterranean นะครับมันสัมพันธ์กับการเกิดโรคซึมเศร้าที่น้อยลงคนมีทฤษฎีมาเหมือนเดิมว่าทำไมล่ะทำไมอาหารเมดิเตอร์เรเนียนถึงสัมพันธ์กับการเกิดโรคซึมเศร้าที่น้อยลงก็พบว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับในบรรดาอาหารใน ที่เป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการต่อต้านการอักเสบเกิดขึ้นได้ค่อนข้างเยอะรวมถึงอาหารที่มันกระตุ้นการอักเสบและก็รวมถึงอาหารที่มันมีดัชนีน้ำตาลสูงๆอย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วเนี่ยค่อนข้างน้อยถ้าพูดตรงๆในส่วนของอาหารเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เลยอาจจะส่งผลต่อระบบประสาทหรือสุขภาพจิตระบบแบบสมองที่มัน healthy มันก็เลยทำให้สุขภาพจิต healthy ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบแล้วก็ Mediterranean Diet เนี่ยมันยังเป็นแค่ทฤษฎีนะครับเรายังไม่รู้ว่ากลไกอะไรที่มันทำให้ Mediterranean Diet เนี่ยคนกิน Mediterranean Diet เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมี โรคซึมเศร้าที่น้อยลงนะครับ อีกงานวิจัยหนึ่งก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพใจเราเนี่ยผ่านกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในลำไส้ใหญ่ของเราก็คือกระบวนการเขาเรียกว่า gut microbiome หรือว่าจุลินทรีย์ในลำไส้นั่นเองซึ่งก็มีทฤษฎีบอกว่าจริงๆเนี่ยระหว่างลำไส้เราเนี่ยกับสมองเนี่ยมันสามารถจะสื่อสารกันผ่านฮอร์โมนหรือผ่านสัญญาณประสาทได้การเปลี่ยนแปลงของชนิดและก็ปริมาณของจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยก็สามารถจะส่งผลต่ออารมณ์และสุขภาพใจของเราได้เช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับการที่เรากินอาหารที่มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะส่งผลทำให้ จุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ของเราเปลี่ยนไปในทางที่มันแบบไม่ค่อยดีต่อสุขภาพและมันก็อาจจะเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายได้ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้มันก็จะเชื่อมกับเมื่อกี้ที่บอกว่าการอักเสบก็อาจจะส่งผลต่อเรื่องของสุขภาพของระบบประสาทแล้วก็เรื่องของสุขภาพใจเราได้เหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ได้แน่ชัดเพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมโปรไบโอติกพรีไบโอติกมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพใจหรือเปล่าตรงส่วนเนี้ยยังไม่ได้มีข้อมูลที่มันชัดเจนมากมายนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ที่เรารู้แน่ๆเลยเนี่ยอยากจะบอกไปเลยเนี่ยก็คือการกินอาหารที่อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพมากๆเนี่ยหรือแบบแผนอาหารที่มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเนี่ยมันมีโอกาสทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆมาแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบาหวานความดันไขมันหัวใจและหลายแหล่การเกิดโรคเหล่านี้สัมพันธ์กับการมีสุขภาพใจที่สุขภาพจิตที่มันแย่ลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการกินให้ดีแล้วป้องกันโรคพวกนี้มันก็ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นได้เหมือนกันประมาณนี้นะครับแต่อันหนึ่งที่ต้องบอกคือต่อให้กินดีแค่ไหนเนี่ยยังไงเนี่ยความเครียดหรืออะไรเนี่ยแล้วแต่พวกเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันไม่มีอาหารที่กินปุ๊บจะไม่เครียดเลยอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรแบบนั้นในชีวิตจริงนะครับ และจากเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไปหลายรอบแล้วเราจะได้ยินชื่ออาหารเมดิเตอร์เรเนียนเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับก็จะอธิบายสั้นๆว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเป็นยังไงนะครับมันก็คือแบบแผนอาหารที่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารมาจากพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ถั่วเมล็ดแห้งธัญพืชต่างๆรวมถึงพวกแบบเมล็ดพืชต่างๆมาเนี่ยนะครับในอาหารเมดิเตอร์เรเนียน diet เนี่ยก็จะใช้น้ำมันมะกอกเป็นแหล่งพลังงานเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งของไขมันหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของการกินนมผลิตภัณฑ์จากนมปลา เนื้อสัตว์ปีกแล้วก็ไข่แล้วก็แบบไวน์อะไรเงี้ยก็จะกินในปริมาณที่ปานกลางพอเหมาะนะครับในส่วนที่เป็นเนื้อแดงเนี่ยก็อาจจะจำกัดหน่อยจะไม่ได้มีเนื้อแดงเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับก็จริงๆจะบอกว่าต้นกำเนิดของแบบแผนอาหารนี้ก็มาจากกลุ่มประชากรที่อยู่รอบๆทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในแถบยุโรปตรงนั้นนะครับก็คือจะเป็นกลุ่มที่ปลูก มะกอกเยอะแล้วก็เอามะกอกมาทำเป็นน้ำมันมะกอกมันก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้ก็กินน้ำมันมะกอกเยอะเท่านั้นเองแล้วก็ปรากฏว่ามันดันเผอิญว่าดีต่อสุขภาพซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และทำไมอาหารเมดิเตอร์เรเนียน diet มันถึงดีขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า อาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเป็นแบบแผนอาหารแรกๆเลยมั้งครับที่มีงานวิจัยแบบใหญ่มากๆที่ดูผลของการกินอาหารนี้ต่อสุขภาพนะครับก็อธิบายสั้นๆง่ายๆก็คืออาจจะแบบเทียบเท่ากับการทดลองแบบยาเลยแหละเพราะว่าการทดลองแบบยามันก็ต้องมีเรื่องของ การออกแบบการทดลองที่มันค่อนข้างรัดกุมใช่ไหมครับอาหารก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการทำการทดลองการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องอาหารเนี่ยทำยากกว่าการทดลองที่เกี่ยวกับยาค่อนข้างเยอะนะครับมันเลยไม่ค่อยมีงานวิจัยเกี่ยวกับอาหารมากเพราะฉะนั้นงานวิจัยใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดูผลของอาหารต่อสุขภาพเนี่ยก็เลยได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะแล้ว Mediterranean Diet เนี่ยเป็นอันนึงที่มีงานวิจัยใหญ่มากๆเพื่อที่จะทดสอบผลตรงนี้นะครับงานวิจัยแรกที่เกี่ยวข้องกับอาหาร Mediterranean Diet ก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพหัวใจนะครับเขาพบว่ากลุ่มคนที่กินอาหารแบบ Mediterranean Diet เนี่ยมีอัตราการเกิดโรคหัวใจลดลงประมาณ 30% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กินอาหารแบบ Mediterranean Diet ภายในเวลา 5 ปีประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น study เป็นงานวิจัยแรกที่ออกมาแล้วทำให้ Mediterranean Diet หรืออาหาร Mediterranean เนี่ยโอ้บูมมากเลยนะครับหลังจากนั้นมันก็มีงานวิจัยต่างๆตามมามากมายที่ดูผลของอาหาร Mediterranean Diet เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมะเร็งเกี่ยวกับเบาหวานหรือเกี่ยวกับสุขภาพใจอย่างที่เมื่อกี้บอกไปแล้วด้วยเหมือนกันครับแต่อย่างไรก็ตามโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะบอกได้ว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเป็นแบบแผนอาหารที่เรียกว่า ดีต่อสุขภาพมากเกือบจะหนึ่งในอาหารหนึ่งในแบบแผนอาหารที่ดีต่อสุขภาพของคนเราก็เรียกอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนั้นคือ part แรกนะครับเราบอกว่าอาหารเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพใจได้ยังไงบ้างนะครับทีนี้กลับกันแล้วสุขภาพใจเนี่ยมันส่งผลต่อการกินอาหารได้ยังไงนะครับจริงๆมีหลากหลายประเด็นแต่ว่าประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็ในวันนี้ก็คือemotional eating หรือว่าการกินด้วยอารมณ์ขออนุญาตทับศัพท์ว่า emotional eating ละกันนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับหลายๆคนเวลาเครียดหรือเวลาแบบมีความวิตกกังวลก็จะกินใช่ไหมครับไอ emotional eating เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องปกติของคนเรานะครับว่าเพราะเราปกติคนเราก็ต้องคือบางที การกินเรามันก็สัมพันธ์กับอารมณ์ของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นโกรธเศร้าเหงาเซ็งทั้งหลายแหละมันก็ส่งผลต่อการกินได้หมดทีนี้ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อไอ้ emotional eating ของเราเนี่ยมันเริ่มส่งผลต่อมิติอื่นๆของสุขภาพและที่จำเป็นจะต้องดูแลไม่ว่าจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายหรือส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับคนอื่นกับสังคมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่หรือส่งผลต่อสุขภาพใจก็แล้วแต่เนี่ยแหละถ้าถึงขั้นนั้นก็อาจจะต้องเข้ารับการรักษาแล้วนะครับทีนี้เราพบว่าหลายๆครั้งที่ emotional eating มันจะเป็นปัญหาเนี่ยมันจะเกิดวงจรอุบาทตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเวลาเราเครียดเราก็จะหันไปหาอาหารเพื่อทำให้แบบรู้สึกแบบสบายใจขึ้นแล้วเราก็จะกินกินเสร็จก็จะรู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกดีแบบประเดี๋ยวประดาวเพราะว่ามันไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุใช่ไหมครับมันเป็นแค่การปลอบประโลมใจแบบระยะสั้นทีนี้พอความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นจากการกินมันหายไปก็จะเริ่มรู้สึกผิดอีกครั้งและความรู้สึกผิดนี้ก็จะไปเหนี่ยวนำให้เกิดความเครียดและทำให้ความระดับ threshold ของความเครียดเนี่ยมันลดลงทำให้เรามีโอกาสเครียดได้ง่ายขึ้นเพราะเรามีความเครียดจากการกินอาหารที่ไม่ดีและรู้สึกผิดมาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วในการโดนกระทบในเรื่องของความเครียดครั้งต่อไปเราก็มีโอกาสจะกินมากขึ้นและมันก็กลายเป็นวงจรอุบาทอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แล้วทำไงดีอ่ะก็ต้องบอกว่าในฐานะนักกำหนดอาหารนะครับจริงๆเราไม่ได้ทำจิตบำบัดนะครับเป็นหน้าที่ของนักจิตวิทยาหรือว่านักจิตบำบัดในการทำในส่วนของ psychotherapy หรือว่าจิตบำบัดนะครับอย่างไรก็ตามเราคิดว่านักกำหนดอาหารสามารถจะเอา concept บางอย่างของในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางจิตวิทยาเนี่ยมาใช้ในการให้คำปรึกษาทางโภชนาการได้นะครับ เวลาเราแนะนำปกติแล้วเราจะบอกเลยว่า1ต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคือต้องบอกว่าหลายๆครั้งเนี่ยการ emotional eating เนี่ยมันเป็นภาวะปกติมันเป็นกลไกปกติของร่างกายเพื่อให้ร่างกายมีชีวิตอยู่รอดได้เพื่อที่จะลดความเครียดณเดี๋ยวนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้ เป็นปกติอย่างไรก็ตามอีกอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือมันไม่เกิดถ้าเราไม่เครียดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอะไรอ่ะมันทำให้เราเครียดตั้งแต่แรกจริงๆก็บอกว่ามันมีหลากหลายสาเหตุใช่ไหมครับที่ทำให้คนเราเครียดได้มันมีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้แล้วก็ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อย่างไรก็ตามก็บอกว่าปัจจัยหนึ่งที่มันส่งผลให้เกิดความเครียดได้คือความคาดหวังกับตัวเองก็คือ เราเรียกว่าอะไรดีจุดที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันกับจุดที่เราคิดว่าเราต้องเป็นเนี่ยมันห่างยิ่งห่างกันเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้เราเครียดมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันหนึ่งที่ทำได้เนี่ยก็คือการตระหนักว่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนและเราสามารถทำอะไรได้บ้างและขีดจำกัดเราอยู่ตรงจุดไหนการพุชตัวเองให้มันเกินขีดจำกัดไปหรือการตั้งความคาดหวังที่มันสูงสูงเกินสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ในตอนนี้หลายๆครั้งเนี่ยโอเคแหละมันอาจจะทำให้เรามี motivation พอในการก้าวไปถึงจุดนั้นอย่างไรก็ตามมันแลกมากับสุขภาพและก็ความเครียดที่มันเกิดขึ้นและมันก็อาจจะส่งผลต่อในเรื่องของสมรรถภาพ ทางการทำงานที่มันเกิดขึ้นใน ภายหลังได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการตระหนักว่าตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนแล้วเราทำอะไรได้บ้างแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเราในรูปแบบที่เราไม่ได้ตั้งความคาดหวังมากจนเกินไปตรงส่วนนี้อาจจะเป็นอันหนึ่งที่สามารถลดความเครียดได้แล้วถ้าเกิดความเครียดมันน้อยลงโอกาสที่จะเกิด emotional eating ก็อาจจะน้อยลงประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามต่อให้เราแบบบอกไม่คาดหวังไม่ผิดหวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังไงอ่ะมันก็ต้องมีความเครียดอยู่ดีใช่ไหมครับคำแนะนำอันหนึ่งที่ปกติจะให้บ่อยๆก็คือแทนที่เราจะหันไปหาอาหารเพื่อ ระบายความเครียดเนี่ยมันมีอะไรแล้วแต่บางอย่างหลายๆอย่างที่เราสามารถทำและ enjoy แล้วก็แบบให้เวลากับมันได้โดยที่มันไม่ใช่อาหารไหมนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มันยากเย็นมากมายหรือใช้เวลานานนะครับบางคนคลายเครียดด้วยการดูซีรีส์บางคนคลายเครียดด้วยการอ่านหนังสือบางคนคลายเครียดด้วยการไปเดินเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยลองหาวิธีหรือหาอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นการระบายความเครียดโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับอาหารดูก็อาจจะช่วยให้ในเรื่องของ emotional eating นี่มันลดลงนะครับและสุดท้ายถ้าคิดว่าแบบเครียดแล้วอยากกินแล้วรู้สึกว่าอยากกินจริงๆให้กินด้วยความสุขอย่ากินด้วยความรู้สึกผิดนะครับเพราะว่าการกินด้วยความรู้สึกผิดเนี่ยกินยังไงมันก็ไม่เติมเต็มใจครับเราอาจจะเติมเต็มกายไปเรื่อยๆจนแบบกายมันรู้สึกอิ่มมากแล้วถึงหยุดแต่ว่าใจยังหิวอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันมีงานวิจัยบอกเลยนะครับว่าคนที่กินไปรู้สึกผิดไปหรือคนที่มีความรู้สึกผิดกับการกินเยอะๆมากๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดพฤติกรรมตบะแตกได้มากกว่าคนที่ไม่ได้รู้สึกผิดกับการกินนะครับและอีกพฤติกรรมตบะแตกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็กลับไปเพิ่มความเครียดใหม่อีกรอบนึงได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าเราอยากกินน่ะกินด้วยความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกมีความสุขความรู้สึกสบายใจให้มัน fulfill ใจไม่ใช่กินคำหนึ่งก็รู้สึกแบบกูอ้วนจังเลยว่ะหรือกินอีกคำหนึ่งก็รู้สึกแบบโอ้ยน้ำตาลเยอะจังเลยว่ะต้องไปวิ่งเท่าไหร่คือการกินแบบเนี้ยยังไงอ่ะสุดท้ายก็ จะไม่รู้จะแบบมันจะไม่สามารถ fulfill ใจแล้วเราก็ยังรู้สึกโหยหารู้สึกอยากกินได้ตลอดเวลาอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเรากินแล้วแบบรู้สึกว่า โอเคเราอยากกินเราได้กินเรามีความสุขเรา move on ได้เนี่ยแนวโน้มที่มันจะเกิดการแบบความอยากมามากๆอีกเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดน้อยลงนะครับลองคิดง่ายๆว่าตัวอย่างแบบอย่างตอนเด็กๆเนี้ยอะไรที่แม่ห้ามมักจะดูเป็นสิ่งที่แบบดูเย้ายวนรู้สึกน่าทำเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับเพราะว่าการที่เราถูกห้ามหรือการที่เราห้ามตัวเองเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยมันยิ่งเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนั้นทำให้เราได้ยิ่งรู้สึกอยากได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราค่อยๆลดไอ้ความรู้สึกตรงนี้ลงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าความอยากเรามันจะลดลงอย่างถามว่านักกำหนดอาหารเองกินอาหารกินขนมกินอะไรที่มันแบบ รู้สึกว่าที่คนชอบพูดว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพไหมเราก็กินครับไม่ได้มีปัญหาเลยแล้วเรากินด้วยความไม่รู้สึกผิดด้วยนะเพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าในภาพรวมแบบแผนอาหารเราอะเรากินโอเคอยู่แล้วการมีขนมนมเนยอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะช่วยให้เรามีความสุขนิดๆหน่อยๆโดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิดเนี่ยมันก็ยังทำให้มันไม่ได้ทำลายแบบแผนอาหารทั้งหมดของเราอะถ้าเราแบบ7วันเรากินดีหมดเลยการที่เราแบบระหว่างถ้าแบบในภาพรวม7วัน21มื้อเงี้ยเรากินดีหมดเลยเงี้ยการที่เราจะมีแบบวันที่เราอยากจะกินขนมหรือของหวานบ้างอะไรบ้างเป็น enjoy เป็นโซเชียลเป็นอะไรเงี้ยแทบไม่มีปัญหาเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปถ้าจะกินน่ะก็กินไม่ต้องไปรู้สึกผิดเพราะว่าการที่เรารู้สึกผิดเนี่ยยิ่งทำให้เราอยากกินมากขึ้นนะครับ อีกอันนึงจากที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า Mediterranean Diet หรืออาหาร Mediterranean เนี่ยมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพใช่ไหมครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหพอเราเรียนวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้เราจะต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเลยก็ไม่ใช่นะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบพยายามเบอร์นั้นเพราะว่าการพยายามที่มากเกินไปก็ทำให้เกิดความเครียดได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนมันเป็นยังไงแล้วเราจะหยิบประเด็นไหน มาใช้กับชีวิตเราได้บ้างเช่นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยมีผักเยอะมากเลยถ้าเราเป็นคนกินผักน้อยอยู่เราอยากจะเพิ่มผักก็เพิ่มเลยครับหรือเราเป็นคนกินผลไม้น้อยเราอยากเพิ่มผลไม้ก็เพิ่มได้ครับเรากินเนื้อแดงติดมันเยอะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นถั่วเป็นเต้าหู้บ้างก็เอาเลยครับเพราะฉะนั้นในแต่ละพฤติกรรมหรือในแต่ละการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียอยู่แล้วลองเลือกอันที่เปลี่ยนแล้วข้อดีเยอะและข้อเสียน้อยหรืออุปสรรคน้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้มากขึ้นใช่ไหมครับลองทำทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างแล้วตั้งเป้าหมายที่มันจับต้องได้นะครับการตั้งเป้าหมายว่าแบบฉันจะเป็นคนดีหรือฉันจะลดน้ำหนักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ทำให้แบบเป้าหมายมันสำเร็จได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายเช่นว่าโอเคต่อไปนี้ทุกวันเสาร์เราจะกินผักให้ได้1ทัพพีมากขึ้นมากขึ้น1ทัพพีในมื้อเย็นหรือทุกๆเสาร์อาทิตย์เราจะกินผักผลไม้ให้มากขึ้นสัก1ถ้วยหรือ1จานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปหรือว่าทุกๆเที่ยงเนี่ยเที่ยงวันจันทร์ละกันเราจะสั่งกับข้าวที่มันมีผัก2ชนิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าการตั้งเป้าหมายแบบเนี้ยมันเป็นการตั้งเป้าหมายที่ทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของเราได้อะมากกว่าการที่ไปตั้งเป้าหมายเรื่องน้ำหนักหรืออะไรที่มันบางทีมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเรานะครับเพราะฉะนั้น วิธีในการตั้งเป้าหมายก็ส่งผลต่อโอกาสสำเร็จของโอกาสในการไปถึงเป้าหมายนั้นเหมือนกันก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ วันนี้เล่าให้ฟัง 2 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าอาหารมันส่งผลต่อสุขภาพใจได้ยังไงนะครับ เราก็พบว่าพวกน้ำตาลหรือว่าธัญพืชขัดสีข้าวแป้งขัดสีเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสุขภาพใจที่มันแย่ลงได้นะครับ อย่างไรก็ตามแบบแผนอาหารที่มันดูดีต่อสุขภาพเช่นอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับอาหารกับสุขภาพใจที่มันดีขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะลองหยิบเอาบางประเด็นของอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเอามาใช้เพื่อปรับปรุงแบบแผนอาหารของตนเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ดีนะครับในการลองดูเผื่อว่าสุขภาพใจอาจจะดีขึ้นได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการกินเพราะอารมณ์หรือว่า emotional eating เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมากจนแบบมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องดูแลในเรื่องก็อาจจะต้องเข้ามานั่งคิดมากขึ้นว่าเราจะทำยังไงต่อไปกับเรื่องของ emotional eating นะครับ วิธีในการช่วยเหลือก็เช่น 1 ต้องตระหนักตัวเองได้ก่อนว่าจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้มันคือจุดไหนและขีดจำกัดของชีวิตเราณตอนนี้เป็นยังไง เราอาจจะต้องลดการคาดหวังกับตัวเราเองในเรื่องที่มันแบบเกินสิ่งที่เราจะทำได้ณตอนนั้นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่า เกิดความเครียดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะหาวิธีหากิจกรรมอื่นที่มันไม่ใช่การกินเพื่อระบายความเครียดนี้ออกไปก็ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเครียดแล้วเรากินเนี่ย ควรจะกินเพื่อให้มันมีความสุขกายสบายใจจริงๆไม่ใช่กินด้วยความรู้สึกผิดเพราะการกินด้วยความรู้สึกผิดมีแนวโน้มที่อาจจะทำให้ตบะแตกมากขึ้นได้นะครับประมาณนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูก็อาจจะช่วยลดความถี่แล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของ emotional eating ให้มันเบาบางลงไปได้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับจากการเลคเชอร์แบบว่องไวครั้งนี้นะครับก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกนะครับถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยหรือคอมเมนต์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการแล้วก็สุขภาพเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าชอบใจก็ฝากกด like กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีประเด็นอื่นๆในเรื่องของอาหารและโภชนาการที่น่าสนใจจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันครั้งต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ